ก่อนดูคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดแชร์ให้กันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้ความอันตรายครับมันซ่อนอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมดเลยและเชื่อไหมครับว่าเคยมีคนไปสำรวจครับและพบว่าปัญหาภัยคุกคามรอบตัวเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เกิดจากอะไรไกลตัวเลยครับเกิดจากตัวเรานี่แหละและสิ่งนั้นครับเรียกว่าพฤติกรรมวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของพฤติกรรมที่ทำให้ถูกภัยคุกคามจำนวนมากว่าแต่จะมีอะไรบ้างนั้นก็ไปตามรับฟังรับชมกันเลยครับหนึ่งครับเรื่องการเดินท่านผู้ชมเชื่อไหมบางทีเรื่องการเดินแม่งก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของขโมยขโจรเหมือนกันนะครับให้คิดภาพตามหัวเมืองใหญ่ๆนะครับหรือว่าเมืองหลวงก็ได้ส่วนมากครับคนที่มาอยู่รวมกันเนี่ยเขาจะต่างคนต่างอยู่ครับไม่ค่อยยุ่งซึ่งกันและกันฉะนั้นครับเวลาเดินหรือว่าเวลารีบๆเนี่ยก็มักจะรีบๆเดินๆไปครับไม่ได้สนใจรอบข้างเลยว่ามันจะมีอะไรบ้างและด้วยความที่เราครับมัวแต่มองมือถือมัวแต่มองนาฬิกาทำให้เราไม่ได้มองอะไรรอบข้างเลยเนี่ยเท่ากับว่าเราก็ไม่ได้สังเกตครับว่าจะมีภัยอะไรมาหาเราบ้างพวกโจรพวกขโมยครับมันก็นั่งรอเลยครับทีนี้และเมื่อมันนั่งรอสักพักหนึ่งแล้วมีคนแบบนี้เดินมามันก็เดินเข้าไปจู่โจมครับแล้วคุณเนี่ยก็จะตั้งหลักไม่ทันครับสุดท้ายก็เสร็จมันสองฮะการเดินอีกแล้วไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละครับว่าการเดินเนี่ยมีผลมากเลยนะเขาบอกว่าคนที่เดินแบบอ้อยๆอิงๆคุณเรียกว่ามดง่ามมันอะเดินกันช้าช้าเดินขาก็แงกๆนะฮะก็บอกว่าใครก็ตามครับที่เดินเหมือนมดง่ามเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงสูงครับที่จะโดนโจรหรือขโมยเนี่ยเข้ามาทำร้ายแต่ถ้าเราครับเปลี่ยนกันเดินจากท่ามดง่ามเนี่ยมาเป็นท่านางแบบท่าสิงโตเสือชีต้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดินแบบมั่นๆเดินแบบแข็งๆนิดนึงเขาบอกว่ามันจะช่วยได้เยอะเลยนะฮะฉะนั้นลองดูนะสามครับการเดินบวกกับการแต่งตัวฮะสมัยนี้การมีอะไรก็ต้องอวดต้องอวยกันใช่ไหมเขาบอกว่าผู้หญิงครับที่แต่งตัวแบบปล่อยโป๊โป๊เปื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยบางคนไปวัดไปวาใส่ขาสั้นไปอย่างเงี้ยไปอ่อยใครจ๊ะอ่อยพระอย่างนี้เหรอบาปกรรมนะฮะหรือบางคนครับไปเดินป่าอย่างเงี้ยใส่ส้นสูงคิดว่าไปเดินแบบเหรอจ๊ะผู้ชายบางคนนะก็เหมือนกันมั่นหน้าเตงหล่อเดินไปไหนก็มือล้วงกระเป๋านึกว่าเกาสังคังนะยิกยิกเลยนะบางคนนะฮะเอามือล้วงเข้าไปตั้งนานมากเก๊กไว้ก่อนไงแล้วไม่ค่อยเอามือออกเดี๋ยวเสียฟอร์มอะไรอย่างงี้อย่างไรก็ตามครับเขาบอกว่าผู้หญิงคนไหนครับที่แต่งตัวแบบปล่อยๆแล้วเดินก้มหน้ารวมทั้งผู้ชายครับที่เอามือล้วงกระเป๋าแล้วก็มักจะเดินก้มหน้าเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงสูงครับที่จะถูกขโมยขโจรโจมตีได้ฉะนั้นเปลี่ยนการแต่งกายและเปลี่ยนการเดินให้มั่นหน้าขึ้นด้วยเหมือนกันนะจ๊ะสี่ครับตอนขึ้นรถบางครั้งอ่ะเราไปดู เอ็ม วี อะไรมานะฮะรู้สึก inner กับมันเหลือเกินทีนี้ครับเมื่อเราได้ขึ้นรถไฟฟ้าบ้างเราก็จำฉากพวกนั้นมาใช้จับราวแล้วก็หน้าสลดหดหู่ชีวิตฉันมีแต่เรื่องเศร้าๆอะไรอย่างนี้จริงๆแล้วบางคนก็อาจจะเรียกร้องความสนใจก็ได้นะฮะแต่ในความเป็นจริงแล้วมันจะมีพวกที่หาช่องว่างของแต่ละคนอยู่ครับเมื่อมันเห็นว่าเราเศร้ามันก็จะรู้ว่าเราอ่ะสิ้นหวังกำลังมีความทุกข์มันก็จะเข้ามาจู่โจมช่วงนี้นี่แหละครับฉะนั้นต่อให้เราเศร้าแค่ไหน เราต้องเข้มแข็งเอาไว้ก่อนครับและเมื่อไรก็ตามครับที่เราขึ้นไปใช้บริการรถสาธารณะเนี่ยจับเราปุ๊บแม่งยิ้มก่อนเลยฉันมีความสุขถึงแม้ว่าในใจกูจะเศร้าก็ตามอะไรอย่างนี้นะฮะบอกได้คำเดียวครับว่าสู้ๆนะห้าครับเรื่องของมือฮะหลายครั้งด้วยกันนะครับที่เรามักจะได้ยินว่าเกิดข่าววิ่งราวกระเป๋าเพราะตอนนั้นเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายเนี่ยส่วนมากครับมักเล่นโทรศัพท์มือถือเดินไปเล่นไปอะไรอย่างนี้หรือบางคนครับไปช้อปปิ้งมาของพลุงพลังเลยเขาบอกไว้ว่าคนที่มีโอกาสเสี่ยงสูงครับก็แน่นอนอยู่แล้วคือคนที่มีของเต็มไม้เต็มมือไปหมดรวมทั้งมือเนี่ยจับโทรศัพท์ไปด้วยบางคนใส่ small talk ใส่สบงสเบ้านะครับจนไม่ได้ยินอะไรรอบข้างเลยโจรครับมันก็เลยชอบแบบนี้หากินง่ายๆอย่างนี้เลยฮะฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปโทษอะไรไกลเลยครับโทษตัวเรานี่แหละก็เล่นมือถือรวมทั้งของพันลุงพันหลังนั่นเองฮะฉะนั้นถ้าอยากปลอดภัยนะครับพยายามจะเอาอะไรมาเต็มไม้เต็มมือกันแล้วกันนะหกครับหนามยอกก็เอาหนามบ่งท่านผู้ชมครับถ้าเราพูดถึงเรื่องของโจรขโมยขโมยเนี่ยเราจะนึกถึงว่าเขาจะแต่งตัวแบบไหนฮะใช่ครับหลายคนก็คงจะมีจินตนาการอยู่ในหัวอยู่แล้วฉะนั้นครับถ้าเราไปไหนมาไหนกลัวว่าจะมีขโมยขโมยมาโจมตีเราเนี่ยก็ให้เราครับแต่งตัวเหมือนโจรซะเองเลยแค่นี้มันจะได้คิดว่าเราอ่ะพวกเดียวกันแต่งกายนึกเป็นสายลับอะไรเงี้ยทำไงก็ได้ครับให้แม่งดูมีเงื่อนงำที่สุดอ่ะเห็นแล้วไม่น่าเข้าใกล้อะไรเงี้ยใส่เสื้อแจ็คเก็ตหนาๆสีดำแว่นดำอะไรอย่างงี้ครับเอาให้แม่งกลัวไปข้างเลยแบบเนี้ยน่าจะได้ผลนะลองดูเจ็ดครับต้องกล้ามองท่านผู้ชมครับส่วนมากเนี่ยเรื่องของขโมยขโจรส่วนใหญ่แล้วเกิดจากการที่เราครับเดินไปไหนมาไหนแล้วเราไม่กล้ามองรอบข้างเพราะว่ากลัวมองไปแล้วจะเป็นการหาเรื่องเขาแต่เขาบอกไว้ว่าคนที่เดินไปไหนมาไหนครับพร้อมกับการหันไปมองหน้าทุกคนรวมทั้งจ้องหน้าด้วยเนี่ยทำให้เขาครับรู้สึกกลัวเราโจรก็เหมือนกันครับถ้าเราเดินไปเดินมาแล้วไปจ้องหน้ามันก่อนเงี้ยจะทำให้มันครับกลัวเราได้ด้วยฉะนั้นครับตอนที่เราเดินไปไหนมาไหนเนี่ยก็พยายามมองหน้าทุกคนเลยนะครับเผื่อแม่งเป็นโจรแล้วย้ำว่าตอนมองเนี่ยก็มองดีๆนะครับไม่ใช่มองไปหาเรื่องเขาไม่งั้นงานงอกเลยนะแปดครับพวก inner ทั้งหลายฮะเชื่อว่าทุกวันนี้เราเนี่ยต้องการความเป็นส่วนตัวเพิ่มขึ้นครับด้วยความเป็นส่วนตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็ชอบฟังเพลงเปิดนั่นเปิดนี่ดูฟังใช่ไหมฮะและส่วนใหญ่เนี่ยทำอะไรครับเอาหูฟังมาใส่หูฮะปัจจุบันนี้มีทั้ง earpod inpod อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วเราใส่ของพวกนี้เข้าไปอ่ะแล้วเราก็เดินอะไรบนท้องถนนเงี้ยนะครับมันทำให้เราครับไม่ได้ยินเสียงรอบข้างตัวเองเลยและเมื่อเราครับไม่ได้ยินอะไรโจรครับเข้ามาเราก็ไม่รู้สุดท้ายครับก็เสร็จมันเห็นไหมครับง่ายๆเลยฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาครับไม่ได้ยากอะไรมากเพียงแค่ต้องอยู่กับของพวกนี้ให้เป็นเวลาเวลาและเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นความเป็นส่วนตัวไม่ได้อยู่ที่กับการฟังเพลงนะครับแต่อยู่ที่ว่าเราอ่ะจะเปิดใจรับสังคมขนาดไหนอย่างไรก็ตามครับเรื่องขโมยขโจรเนี่ยเราคงหลีกหนีมันไม่พ้นอยู่แล้วและบางคนครับถึงแม้ว่าจะมีการป้องกันอย่างไรก็ตามถ้าวันนึงจะโดนปล้นมันก็ต้องโดนอยู่ดีแหละครับแต่เอาเป็นว่าป้องกันไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยของเราเนาะฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมทั้งกดกระดิ่งให้กันด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสนับสนุนรายการโดย Euro ไมดี้ ปีโป้แกมมี่นึบอร่อยเคี้ยวเพลินวิตามินซีสูงลองเลย